บอกน้องให้รออยู่เขาพนมในใจต้องใช้ยาดมแทบเป็นลมพี่ไม่มา ยืนเฝ้าบนเขาพนมรุ้ง นั่งตกยุงเหนื่อยยากลัวจะคนคนเต็มไม่เห็นพี่มา อยากมองหาจนปวดตาอยากกินยาให้มันตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเด้ใจยืนร้อยจนสายความจนแต่มันก็ฝ่ามาสองเดินรอเดี๋ยวเจอแถวมาแล้วเห็นสองมาเดินนั่งเฮียดังจนลืมหรือไปยืนอยู่ภาคสัตว์อะไรหรือพี่ชายไปนั่งอยู่กับใครหรือลงไปแต่ซื้อของในทางหรือไปข้างภาษาเห็นตามเขาเรียนจับแต่ต้องให้ลงเป็นหัวหาหรือไอ้ตาเป็นเราประทับต้องหรือไม่ใช่ไปเมาอยู่ใส่คนนี้ ยืนเสาบนเขาพนมรุ้ง เห็นกันอยู่มาปี ตั้งโต๊ะพอมองไม่เห็นสักทีแต่คนล้นลามมีแต่คนนี้ไร้ตัวเงา น้องคอยที่เขาบนมทุ่งเพื่อนแต่พุงจับก็เดียวแรงมู่แม่ใส่กันเซลเซลโอแต่แล้วไม่มีเป็นไรถ้าได้น้องก็แพงไม่เบาน้องที่เศร้ายังเศร้ากันพันน้ำกันก็ไม่มาเลยแฟนน้ำกันก็ไม่มาเลยแฟน โอ้ยน้องแฟนน้ำที่แพนอยู่อีกว่าไม่ต้องสิโดนได้ได้กว่าดักมาตายมาเลยไปลงยางใจเย็นมาเลยไปลงยางใจเย็นรอกระจับจับเด็กทำใจพี่ใจพี่ใจดีใจดีพี่ใจดีใจดีพี่ใจดี ขอบคุณค่ะ
คนโสดหน้าตาดีเสียงดังๆจักบาทเด้อ ออกเข้ามาเด้อนะครับด้านนอก ฮะ เมื่อพอทางตันอย่าดันทุรังเลยนะ ย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดีหัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีพี่นี้ก็เป็นทุกข์ใจ ผู้ชายคนนั้นปันใจจากไปแน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา เห็นที่ท่าว่าเด้อกับเขาที่มีเขาเป็นตังเห็นที่ท่าว่าเด้อกับเขาที่มีเขาเป็นตังกำลังเป็นผู้ห่างหันข้างใจกันเขาผู้นั้นมีไม่ใจ สองตกเป็นร่องแน่นอนคือเจ้าตกเป็นเป่าเขาเหยียบเขายำพ้นคือน้ำเป็นได้เอาใจตั้งขารอพี่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยเท้าให้ลานใจก่อนไปลาลายอมรับว่าเคยโกรธเคืองและแค้นกันนะเพราะเจ้าจากลาโดยการย่ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใยเห็นเธอเกิดคมความแค้นก็ลาลงไปเห็นเธอโชคร้ายใจที่ทำลายซ้ำ นา ยังเหลือบางตัวคำตรงตาในเม็นเจ้าเสียทายังเหลือบางตัวคำตรงตาในเม็นเจ้าเสียทาฟ้าวนาสมือก็ถือแก่นเจ้านั้นมีแต่ตั้งใจหวังคนดีปัญหามีเรื่องหาทางแก่เฝ้าทำแก่ที่ขอเป็นคนซอยถึงมีห้อยตั้งคนอาสาเราเป็นสวนหายเมื่อเขาทำลายจะมัวเสียใจเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังพึ่งเมื่อเขาให้เป็นสำรองว่าน้องอย่าพึ่งพี่เตรียมใจยืนรอคอยน้องยืนอ้อมใจ ใจซอยหาทางแก่เตรียมใจและซอยหาทางแก่จนว่าแม้จะเจ็บยังห่วงถูกนอนคนตรงเตรียมพร้อมรับน้องยังห้องมาเสร็จน้ำตาเสียเวลาขับเข้ามาบ้างมาปลูกรักสองเราต้นใหม่ที่เตรียมหัวใจ อภัย น้องเอ๋ย ขอบคุณกำลังใจครับ
หากฉันเสียแล้วไม่มีเมียใหม่อย่ายามน้ำใจในเมื่อฉันอยู่ทั้งคนขอน้องกันน้ำใจน้ำตาล่วงหล่นของผู้ชายหนึ่งคนที่ฉันรักปานดวงใจถ้าฉันได้ไหมให้ตายดีกว่าความแล้วความบ้าแล้วคุณจึงถ้อยคำตอนยังมีชีวิตฉันไม่อยากคิดอยากจำกับความเจ็บช้ำเพราะคนที่มาเป็นรอง บอกให้ออกไปมาเป็นน้อยบ่หวังไว้เป็นหลวงเป็นเจ้าตำแหน่งบอกให้แบงอย่าเห็นที่พื้นเมียน้อยหักของใจบ่พองหมดความรักเราชีพดับยังดีกว่าเห็นความตายยอมตายเสียดีกว่าอยู่ที่ผัวจะชู้มาเหยียบย่ำหัวใจจะมีเป็นร้อยเป็นพันทำไมมีฉันก็ไม่ว่าอะไรเขาร้องเอาตำแหน่งเมียใหญ่อย่ามายกให้เธอมีหน้ามีตาไม่ปรารถนาเลยคนเคยรักกันดียกย่องเป็นของพระสามีแม้แต่ชีพนี้ยังไม่เสียดายตอบแทนด้วยตำแหน่งเมียหลวงใจกว้างจริงนะผู้ชายแต่ฉันนี้ทนไม่ได้อย่าทำลายค่ากันนั้นเป็นก็อยากเปลี่ยนเธอก็อยากบอกแต่เขาไม่หอเห็นคำคำเพิ่นเคยเห็นอยู่เลยเมียเรื่องทำเสีย เมียคน เสียไม่ต้องการเป็นสะพานหรือบันไดให้ไปข้ามมาบ้านหลังนี้เราได้อาศัยชายคาถูกสร้างมันมาด้วยมือของเราสองคน ใจน้องคนให้พี่ขอทานบ้านใหม่แล้วพาเข้ามาอาศัยก็ไว้ข้างเรือนเราแต่ที่นอนนอนมุ้งจากห้องนี้ไปให้เขาวันถูกไฟเผายังไม่ช้ำเหมือนเดิมยังดี พอเจคันมีสองดอกถ้าวันดังมีคนอายขาดอกให้อายทั้งเมียให้ซ้อนก่อนนั้นบอกมาเลยไปนะเอ้ยอย่าเสียส่วนแบ่งตำแหน่งเมียหลวง นั่งขอ แบ่ง ไกลจากมาน้องแดงเจ้าข้าคน ยามมาคือหัวใจหัวสารคามบ้านอายเคยได้สบตา เที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายได้ส่งสายตาบอกกับเสื้อในใจอยากไกลมาแสนไกลหัวใจน้องเฝ้าคิดถึง ก็นึกถึงหน้าคนเคยพาเที่ยวก็นึกถึงหน้าคนเคยพาเที่ยวไกลกันไปเดียวกันยังไกลเที่ยววันจากมือนั้นเป็นสี่ปีไกลใช่ยังขอเบอร์มาสิโทรมาเบาใจคนเศร้ารอคอยมาบุญไกลกันยังคุณกับเพียงผู้เดิมรางสาวบ้านไกลเลยบอกต้องคนรูปหล่อหนุ่มสารคามหรือกี่สาวงามใจข้างไม่ได้คู่พันใจคอยหาคนไกลถึงไกลกันเลยไม่คิดหนักผู้สาวคนบ้านเก่าถ้าเป็นไปได้โทรมาส่งข่าวเป็นไปได้โทรมาส่งข่าวพี่แม่ลูกแล้วก็เพียงผู้เดิมรางผู้สาวบ้านไกลใจบุญงานพระธาตุกระโดดถนนมาอีกปีเราข่าวจากไอ้บ่มีเราข่าวจากไอ้บ่มีงานพระธาตุจะได้กับคงบ่มีสองเฮาน้องเราหัวใจมันเศร้าน้องเราหัวใจมันเศร้าที่เฮาเป็นแค่แฟนเก่านุ่มสาวนะครับไอ้ผู้มาอยากเอากับดอกหอผู้อยู่ไกลไผแม่ยาหรือสิหาไกลแม่ไผแม่ยาก็หรือสิหาไกลแม่บ่สนแล้วก็แค่คนไกลเอ่ยคนไกลเออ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 
เอาช่วงนี้เตยยาวๆ
สาบานใจบุญงานพระธาตุนนกกระโดด
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
เราข่าวจากไอ้บ่มีเราข่าวจากไอ้บ่มีงานพระธาตุจะได้กับคงบ่มีสองเฮาน้องเราหัวใจมันเศร้าน้องเราหัวใจมันเศร้าที่เฮาเป็นแค่แฟนเก่าต้องสารภาพไอ้ผู้บ่อยากบ่เฮากับเปิดห้องอยู่ไกลไผแม่ยาหรือสิหาไกลแม่ไผแม่ยาก็หรือสิหาไกลแม่บ่สนแล้วก็แค่คนไกลเอ่ยคนไกลเออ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 ละนะ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สาวน้อยเต้ยยาวๆครับ
ขอบคุณค่ะ